สวัสดีค่ะ โค้ชวีนานะคะ ห้า checkpoint สำหรับการทำอาชีพ Image Coach ให้สำเร็จนะโค้ชเชื่อว่าหลายคนนะที่ดูคลิปนี้ ประโยคแรกของโค้ชน่าจะเตะตาพวกเรานะคะ ถ้าเราสนใจมัน ข้อหนึ่ง ถ้าเราอยากจะทำอาชีพ Image Coach นะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆก็คืออยากมากพอหรือเปล่า ความอยากเนี่ยมันจะทำให้เรามีความมุ่งมั่นกับมัน แล้วคนให้มาเป็นเบอร์หนึ่งเลยสำหรับเรื่องของความอยาก พื้นฐานจริงๆก็บอกไม่ไม่จำเป็นเลยสำหรับเวลาเขาสอนนะ Certified Image Coach เขาบอกว่าไม่ต้องมีพื้นฐานเลยยิ่งดีกว่านะ เอาหัวโล่งๆมาเลยนะ แต่ความอยากเนี่ยสำคัญมันทำให้เรา keep on going เราลงทุนเราใฝ่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสอง การเลือกครูนะการเลือกครูในเรื่องของอาชีพเนี่ยสำคัญมากนะพวกเรา ครูที่เขามี passion นะ ครูที่มีความเชี่ยวชาญนะ ครูที่มีประสบการณ์และสำคัญคือครูที่มีผลงานสร้างผลลัพธ์ในอาชีพนี้ยิ่งมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งให้เราได้มากเท่านั้น ข้อสาม หลังที่เราเลือกเลือกครูนะ หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วเนี่ย การฝึกสำคัญมากนะคะ โค้ชบอกเลยว่าอาจจะมีหลายคนที่ไปเรียนไม่ใช่เฉพาะศาสตร์ Image นะโหแบบใบ cert ต่างประเทศอ๋ออลังการเกมอะไรเงี้ยโค้ชบอกเอาจริงนะเขายังไม่ได้เริ่มเลย การฝึกการเริ่มทำอาชีพหลังเรียนเนี่ยแหละ เป็นตัวที่จะบอกว่าคนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ ยิ่งชั่วโมงฝึกมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งเข้าใจเนื้อหาที่เราเรียนไปมากเท่านั้นนะคะ ข้อที่สี่ ข้อนี้เนี่ยนะ เป็นอะไรที่ทำให้หลายคนที่มีของที่เชี่ยวชาญที่รู้จริงนะ เกิดตัวตนขึ้นมาได้ นั่นก็คือรู้จักการทำตลาดของตัวเองนะ ตอนนี้โซเชียลมีเดียฟรี อัดคลิปฟรี ลงโพสต์ฟรี อยู่ที่ว่าเรามีของจะโชว์หรือเปล่านะ ข้อห้า keep on going ค่ะ กรุงโรมไม่ได้สำเร็จในวันเดียว ฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะเริ่มอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ ต้องเข้าใจว่ามันมีเวลาของมัน เหมือนเรากำลังปลูกต้นไม้ วันนี้เราหยอดเมล็ดเราไปเรียน เราเริ่มรดน้ำพรวนดินเราฝึกฝน แล้วเราก็หมั่นดูแลมันนะ หมั่นดูแลมัน ยิ่งทำยิ่งทำให้ต้นไม้เรายิ่งเติบโตมากขึ้น นี่คือ ห้า เคล็ดลับของคนที่อยากจะเป็น Image Coach ทำ Image Coach ให้สำเร็จนะคะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ใจเต้นตุบตับนะ โค้ชกำลังเปิดคลาสนะคะ Train the Trainer Image Coach นะ เรียน แปด วันนะ ได้ หก ใบ cert ด้วยกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าหลายสิ่งอย่างเนี่ยมันทำให้เราได้อุ่นใจนะคะ แล้วหลังเรียนจบเนี่ยมาถ้าโค้ชเปิดคลาสอีก เราสามารถมาเรียนซ้ำได้ฟรีไม่มีค่าเรียนนะคะ แล้วหลังจบแล้วนะโค้ชมีเวทีฝึกให้ เวลาที่โค้ชไปสอนที่ไหนเราอยากจะเรียนนะ เราอยากจะเรียนรู้จากของจริงก็บอกว่าเหมือน on the job training แล้วมันมีมูลค่ามากๆนะคะ หรือใครที่แบบอยากจะฝึกสอนนะอยากจะรับงานผ่าน Image Coach Thailand ได้เลยค่ะ สารพัดสิ่งนี้คือ Key Success ที่โค้ชทำ Image Coach มา สิบหก ปีแล้วนะคะ ใครที่รู้สึกว่าฉันพร้อม ถ้าอยากมากพอเราคงมีโอกาสได้พบกันค่ะ